สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำ แกงหมูใส่ฟักทองมาฝากกันนะครับที่เรียกว่าแกงหมูเพราะว่าหมูดูค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแกงสูตรนี้ไม่ใส่กะทินะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับผม อันดับแรกมาดูที่ส่วนผสมก่อนนะครับเป็นเนื้อหมูนะครับโจ๊กใช้หัวไหล่หมูนะครับมีมันแทรกนิดนึงนะครับเมนูนี้ การใช้หมูที่มีมันอย่างที่โจ๊กเคยบอกหลายครั้งคือมันจะทำให้เมนูหอมอร่อยนะครับ หั่นเป็นชิ้นไว้นะครับ ฟักทองนะครับปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเอาไว้นะครับสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับฟักทองนะครับหั่นชิ้นเล็กนิดนึงนะครับจะได้สุกได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเมนูนี้ ต่อให้อุ่นนะครับเราก็กินกินไม่กี่วันหรอกครับ พริกแกงเผ็ดนะครับนี่นะครับโจ๊กโขลกเองนะครับจะไม่ได้ใส่กะปินะครับเดี๋ยวจะมีกะปิปรุงเพิ่มนะครับใบมะกรูดฉีกครับผม พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบเอาไว้นะครับเป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับผงปรุงรสหมูครับ กะปินะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันสำหรับผัดพริกแกงให้หอมนะครับเพราะว่าเราไม่ใช้กะทิใช่ไหมครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีใบโหระพาครับผมเด็ดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ใช้น้ำเปล่านะครับเราจะไม่ใช้กะทินะครับนี่นะครับอัตราส่วนมีเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่าครับ อันดับแรกเลยนะครับตั้งกระทะ รอจนร้อนนะครับก็ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนะครับตรงนี้ใช้ไฟอ่อนนิดนึงนะครับเราจะใส่พริกแกงกับกะปินะครับ ลงไปผัดร่วมกันนะครับหรือจะนำไปโขลกกันด้วยกันก่อนก็ได้นะครับแต่โจ๊กใช้วิธีการผัดไปเลย ที่โจ๊กทำแบบนี้นะครับเพราะว่าพริกแกงที่โจ๊กโขลกใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยโจ๊กจะยังไม่ใส่กะปินะครับมันจะทำให้พริกแกงเนี่ยสามารถเก็บได้นานนะครับแล้วเราค่อยมาผสมกะปิตอนที่เราจะปรุงเมนูนั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครโขลกพริกแกงใหม่ก็สามารถใส่กะปิไปได้เลยครับ นี่นะครับผัดมาเรื่อยๆนะครับไฟอ่อนๆนะครับจนพริกแกงหอมนะครับโจ๊กจะใส่น้ำปลาปรุงรสในขั้นตอนนี้นะครับเป็นเคล็ดลับที่เรียกว่าการฉาบน้ำปลานะครับจะทำให้เมนูมีกลิ่นหอมอร่อยนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บลงไปเลยครับ ผัดมาเรื่อยๆนะครับรอจนน้ำตาลปี๊บละลายนะครับ นี่นะครับผม ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับขั้นตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวพริกแกงจะไหม้นะครับแล้วมันจะติดดำๆติด กลิ่นไม่ไหม้นิดนึงไม่อร่อยนะครับจากนั้นจะใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยครับ เนื้อหมูเนี่ยเราจะผัดด้วยไฟแรงแล้วนะครับตรงนี้เพราะว่าเราใส่เนื้อหมูไปแล้วนะครับเนื้อหมูจะได้สุกได้ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ไม่แข็งเกินไปครับ พอเราใส่เนื้อหมูไปผัดสักครู่ก็โรยใบมะกรูดฉีกลงไปนะครับใบมะกรูดเนี่ยจะช่วยดับคาวเนื้อสัตว์แล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมของเมนูนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับสำหรับแกงไทยนะครับควรมีใบมะกรูดนะครับ เสร็จแล้วนะครับพอเราใส่ใบมะกรูดไปนะครับเราก็จะผัดทุกอย่างนะครับให้สุกในระดับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ใช้ไฟแรงแล้วนะครับหมูจะได้สุกเร็วขึ้นนะครับ พอได้ประมาณนี้นะครับ เราจะใส่น้ำนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เร่งไฟแรงจัดๆเลยนะครับ เพราะว่าเราใส่น้ำไปเนี่ย เราจะต้องทำให้น้ำเดือดเร็วที่สุดนะครับ โอเค พอใส่น้ำไปแล้วนะครับ คราวนี้เราเร่งไฟแรงเลยนะครับ แล้วเราก็จะรอให้น้ำแกงเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับผม พอรอจนน้ำแกงเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดือดพุ่งๆแบบนี้นะครับ หมูก็จะสุกพอดีนะครับ ก็คือไม่ได้สุกเกินไปหรือว่ายังไม่สุกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ฟักทองลงไปได้เลยครับผม พอใส่ฟักทองเนี่ยเราไม่ต้องลดไฟแล้วนะครับ เราตั้งไฟแรงแบบนี้ไปได้เลยครับ แล้วเราก็จะรอจนฟักทองสุก ระยะเวลานะครับขึ้นอยู่กับขนาดของฟักทองนะครับ วิธีเช็คง่ายๆอย่างที่บอกนะครับ ว่าเวลาเช็คใบตัวฟักทองนะครับ ว่าสุกหรือไม่สุก เราใช้ตะหลิวนะครับ หรือว่าช้อนนะครับ กดลงไปได้ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าสามารถกดลงไปแตกได้ง่ายนี่คือสุกแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราฝืนตั้งไฟต่อนะครับ ฟักทองจะเละนะครับ ไม่น่าทานนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราตั้งไฟมาจนฟักทองสุก เราก็จะปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสหมูครับ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยใบโหระพานะครับ ตรงนี้ใช้ไฟแรงตลอดนะครับ เพื่อให้ใบโหระพาเนี่ยหอมอร่อยและที่สำคัญไม่ดำนะครับ เวลาทำเมนูแบบนี้น้ำต้องเดือดนะครับ เวลาใส่ ใบโหระพาใบกะเพราหรือว่ามะเขือต่างๆนะครับ น้ำแกงต้องเดือดนะครับ เราก็จะตั้งไปเรื่อยๆนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ รอจนใบโหระพาสุกนะครับ พอใบโหระพาสุกแล้วส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แกงหมูใส่ฟักทองหรือว่าแกงฟักทองใส่หมูก็ได้นะครับ สูตรพริกแกงสามารถพิมพ์ค้นหาใน YouTube ได้เลยนะครับ ว่าพริกแกงเผ็ดนายต้มโจ๊กนะครับ เป็นสูตรพริกแกงบ้านๆง่ายๆ แต่หอมอร่อยครับ รับรองได้เลยนะครับ ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อัตราส่วนโจ๊กเขียนให้ด้านล่างนะครับ เลื่อนลงไปดูได้เลยครับผม ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างเช่นกันนะครับ เดี๋ยวโจ๊กจะไปหาส่วนผสมมาทำนะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยนะครับ และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาโจ๊กลงคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันในเมนูหน้าวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ